กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อยู่กับผมเอง Blue Melon หรือ Blue Sky ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว โอเคเขาเรียกว่าพี่อัมเบร่าก็แล้วกัน นั่นแหละ โอเค มา เริ่ม อีโวมันอย่างเรียก ฟันหก อยากได้ฟอร์ทัส แต่ทำไม่ได้ Teaser in the room สิ่งที่กดไปเลย เงินเหลือ 1,000 มา ว้าว ม่วงเข้มซะด้วยแฮะ แทนใครดีนะ เราไปรีวิวฉะนั้น จะเป็น อีควิปอย่างนี้ โอเค ระดับสูงสุดเลย ปึ๊บ เล่นเลยฟอร์ยังไม่ได้ อันนี้ได้มากกว่า มา แล้วเพื่อเป็นการบอกวิธีการหาทอยได้มั้ง โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ราคาวาง 750 วง 17 damage 20 cooldown 4 วิ อัพขั้นแรก 1,200 damage กลายเป็น 75 cooldown 1.5 ระยะ 17.5 splash 6 อัปเกรดครั้งที่ 2 2,800 cooldown กลายเป็น 0 damage 50 ระยะ 25 splash 6 ค่อนข้างเก่ง แน่นอนมันต้องเก่งอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ ราคาวางพี่เกมค่อนข้างถูก แต่ราคาอัพ ก็ถูก ถูก ถูกมากเลย วางได้แค่2ตัวนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผม เอาเป็นพี่แกเลย ถูกมีคุณภาพ เจ๋ง อ๋อใช่และมีความสามารถในการสโลว์นะครับ ชิบเป่งละทั้งแก๊งเลยวะเนี่ย อ๋อ ลืมไป เออใช่ไหมเดี๋ยว เรามารีวิวพี่แกหน่อยเดี๋ยวเผาเลย นี่คือการจะได้ของฟอร์มแรกนะครับ คือ การเสกกระดูกสีเงิน มาดูขั้นสองกันสิ เหมือนว่าการโจมตีจะเป็นการเสกน้ำนะครับน้ำฝน ขั้นสามก็น้ำฝน กับแดงเงียด ปึ๊บ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้เลยครับผม ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยคอนเทนต์จริงๆกู คลิปหน้าไม่รู้มันก็จะรีวิวอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกตัวหนึ่ง ดีกว่านะ แล้วปกคลิปละทอยนั่นไปแล้วด้วยสิ ช่างเถอะเราจะมารีวิวตัวที่ผมนั้นใช้เป็นประจำ และค่อนข้างชอบมากๆไปกันเลย No. ข้าพเจ้าต้องการโซโล่ อย่างนั้น No อยู่ดี โซโล่ โอ้ teleport เป็นชาเลย No ฉันจะไปเช่นกันเลยครับกูจะโซโล่ แล้วไปเลย ชีวิตให้คอนเทนต์จริงๆเลย โยกูมีอะไร เดี๋ยวกูมีอะไรเป็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้สิ ในที่สุดเราได้โซโล่แล้วนะครับดีมากๆเลยแต่โปรดจะมีใครมาเข้าที่ใต้ตุ๊กตาโซโล่ โอเค วิชิเรา จ้า คลิปตัดนานแน่เลย มา โอเค ซึ่งตัวที่เราจะมารีวิว นั่นก็คือมาเฟียแซนนะครับผม ค่าวาง 480 ขั้นแรกจะมี damage ที่ 4.5 cooldown 0.5 ระยะ 14 นี่ก็คือ ดีไซน์นะครับผม หน้าตาเขาจะถือปืน รุ่นไหน มิอาจทราบได้ผมไม่ได้แข่งเรื่องนี้สักเท่าไหร่ มาดูการโจมตีหน้าตาการโจมตีของเขากันนะครับ เขาจะทำการยกปืนขึ้นเลยยิง ซึ่งนี่นะครับนี่ reload ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเค อัพขั้นแรก800เมื่อเขาเลเวล2จะมีอะไรบางอย่างผมก็จำไม่ได้สูตรมั้งเพิ่มเข้ามา damage กลายเป็น 6.5 cooldown 0.4 ระยะ 7.5 และฟอร์มนี้จะมีความพิเศษ เป็น passive skill ของเขา ซึ่งก็คือการเรียกพาไปละ รอแป๊บหนึ่งครับ bro เรียกแล้ว นี่กะลีฉันนั้นฉันจะไม่ข้ามกัน เฮ้ย เรียกพาไปรัสได้แล้ว ขั้นนี้สามารถเรียกพาไปรัสได้แต่ว่าทำไมมันยังไม่เรียก ดังนั้นผมจะอธิบายก็แล้วกันเขาจะทำการเรียกพาไปรัส นี่ไงมาแล้ว นี่พาไปรัสเลือดแค่30แต่เขาจะสามารถยิงลูกกระสุนออกไปได้แบบ unlimit โอเคมาเลเวล2เอ้ยเลเวล3 damage เขาจะลดเหลือ5แลกกับ cooldown 0.1 แล้วก็มีกระสุนเยอะขึ้น ซึ่งฟอร์มนี้จะเรียกพอพลัดเหมือนเดิมแต่จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันเล็กน้อย และจะมีเลือด60แต่ damage ยิงเท่าเดิมนะจ๊ะ นั่นคือทั้งหมดของพี่เจ แล้วตัดไปตอนเข้า map เลยดีกว่า ใช่คลิปนี้จะมีแค่นี้ โอเค คลิปนี้ก็ ค่อนข้างจะเกลือโอ้โห มันมาอีกแล้ว what the fuck เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็คงจะต้องมีเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ไม่รู้จะ และผมก็ยังไม่มีแผนด้วยว่าจะทำตัวอะไรต่อเลย อาจจะเป็นเฟทัลมังนะบอกไว้ก่อนไม่ได้ สัญญา เอาเป็นว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการ